สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับในเกม BleachBraveSouls นะครับในวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัวละครอย่างกิมจอแจ็คกันแจ็คนะครับในเวอร์ชั่นชุดเทศกาลนะครับน่าจะมาจากชุดเทศกาลฮาโลวีนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ แต่เขาจะมาในรูปแบบชุด นักโทษนะครับเขาจะเป็นชุดพวกนักโทษนะครับซึ่งตัวละครกิมจอในเวอร์ชันนี้นะครับผมได้มาจาก ตู้กาชาฟรีนะครับรายวันหรือตู้กาชาฟรีเทศกาล Brave Souls นะครับผมได้เข้ามาถึง2ตัวด้วยกันนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเขากันนะครับซึ่งก่อนอื่นเลยเราจะไปดูในเรื่องของข้อมูลตัวละครก่อนครับ กิมจอนะครับก็จะเป็นเผ่าอลันคาแล้วก็เอสปาดานะครับแล้วก็เป็นตัวละครสีแดงนะครับเป็นตัวละครตีระยะประชิดนะครับหรือว่าตีสีแดงนั่นเองนะครับตีระยะประชิด ซึ่ง ค่า status ต่างๆนะครับไม่รวมเลือดนะครับ SP จะสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยเป็นสาย skill นะครับ Ability เนี่ยก็เหมาะกับเล่นสาย skill ด้วยนะครับ และเขาก็เป็นผู้สังหารฮอนโลนะครับเขาเป็นผู้สังหารฮอนโลทำให้เขานะครับเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวนะครับที่เป็นเผ่า เอสปาดานะครับสีแดงนะครับเอสปาดาสีแดงที่สังหารฮอนโลเนี่ย ในเกมนะครับณตอนนี้นะครับมีเขาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับที่เป็นเอสปาดาสีแดงสังหารฮอนโลนะครับซึ่งจะมีหอคอยนะครับชั้นหนึ่งนะครับที่ต้องใช้ตัวเขานะครับเป็น key นะครับก็ ผมจำหอคอยไม่ได้ว่าชั้นไหนต้องขออภัยนะครับแต่จำได้ว่าต้องใช้ตัวเขานะครับ ซึ่งคัมภีร์นะครับของเขาที่แนะนำนะครับผมแนะนำให้อันแรกนะครับเป็นบวก SP นะครับเพราะว่าตามที่บอกว่าเขาเป็นสาย skill นะครับอันที่2นะครับถ้าเกิดใครอยากสุดในสาย skill ก็เอาเป็นบวก cri recon ไปนะครับ ส่วนใครอยากเล่นเป็น Attack นะครับก็ต้อง full นิดนึงนะครับก็เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นไฮบริดเนี่ยช่วยทำให้ค่าเริ่มต้นเนี่ยมันสูงถึง800ขึ้นไปนะครับจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับไม่นั้นถ้าเกิด ได้มาแค่เวลเดียวแล้วก็ไปเล่นสายผสมเลยเนี่ยมันจะครึ่งๆกลางๆนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับแนะนำนะครับตัวนี้แนะนำให้เอาเป็นบวก SP นะครับจะได้ skill แรงขึ้นนะครับ ส่วนลิงก์นะครับลิงก์ผมแนะนำเอ้ย <laughs> ไม่ใช่แนะนำสิลิงก์เนี่ยมัน ลด cooldown ถึง 14% นะครับก็คือสูงสุดในเกมแล้วนะครับสำหรับลด cooldown skill นะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะไปแนะนำลิงก์เฉยเลยลิงก์มันเลือกไม่ได้นะสำหรับตัวเขา ต่อไปก็จะเป็นเครื่องประดับที่แนะนำนะครับเครื่องประดับแนะนำของผมนะครับให้เอาเป็นบวก SP ให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเล่นเป็นสาย SP นะครับเล่นเป็นสาย skill ก็เลยเอาไปให้หมดเลยส่วนถ้วยชานะครับช่วยถ้วยชาของผมเนี่ย อันที่2มันยังไม่ full นะครับมันจะเป็นแค่ 20% อยู่นะครับส่วนจะสังเกตได้ว่าเลือดผมเนี่ยติดลบนะครับผมไม่ได้เน้นเลือดเลยผมเน้น skill แบบทีเดียวให้ตายนะครับถ้าเกิด ผมเจอสวนผมก็อาจจะตายเองนะครับเพราะเลือดผมน้อยมากๆนะครับ ส่วนลิงก์ที่แนะนำนะครับผมชอบในเรื่องของการรี skill ไวๆนะครับผมก็เลยใส่เป็นลด cooldown ให้หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นลด cooldown 14% ด้วยทำให้ผม reload skill ได้ไวมากๆนะครับท่า1ท่า2ท่า3เสร็จปุ๊บท่า1ผม reload ต่อเลยนะครับก็เป็นการรี skill ที่ไวมากเลยนะครับถ้าเกิดใครใช้แบบผมนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากเพิ่มความแรงก็เอาเป็นบวกความเสียหาย skill มาก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำนะครับว่าให้เอา ลด cooldown ติดมาสักเล็กน้อยก็จะดีนะครับไม่นั้นรี skill ช้ามากเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของคุณสมบัติท่าโจมตีของเขานะครับ กิมจอเนี่ย1 2 3แล้วก็โจมตีปกตินะครับจะมีโอกาสทำให้ฝ่ายติด อ่อนแรงหรือพิษวะเนี่ยอันนี้ผมดูไม่ออกนะครับเดี๋ยวไปดู <laughs> น่าจะเป็นติด พิษนะครับติดพิษมันคล้ายๆกันนะผมดูไม่ค่อยออกนะครับอันนี้ทำให้อีกฝ่ายติดพิษนะครับกิมจอนะครับท่า1ท่า2ท่า3แล้วก็โจมตีปกติเนี่ยมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดพิษนะครับส่วนถ้าไม่ตายอีกฝ่ายติดพิษ 100% นะครับถ้าอีกฝ่ายโดนถ้าไม่ตายเราเนี่ยจะติดพิษ 100% ไปเลย แล้วก็ ability ของเขานะครับจะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะครับ 20% นะครับเพิ่มความเสียหายของ skill นะครับ 20% นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย 40% นะครับ เพิ่ม hit skill ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเวลาติดสถานะผิดปกตินะครับอีกฝ่ายติดพิษนานขึ้น2วินะครับแล้วก็หลบฉุกเฉินเพิ่มอีก1 ability ของกิมจอเนี่ยถือว่าพื้นๆเลยครับคือ ไม่มีอะไรดูโดดเด่นเลยนะสำหรับ ability ของกิมจอนะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีนะครับเพิ่มความเสียหาย skill เนี่ยก็บวกมาค่อนข้างน้อยนะครับ 20% ไม่มีเพิ่มความกว้างด้วยนะครับยังดีนะครับที่มีเพิ่ม hit skill นะครับถ้าเกิดไม่มีเพิ่ม hit skill เนี่ยคือ กระจอกเลยนะครับถ้าเกิดไม่มีเพิ่ม hit skill แต่อันนี้ก็ถือว่าทำมา ก็ ถือว่าปกตินะครับไม่มีอะไรโดดเด่นมากเท่าไหร่ก็ต้องรอไปดู gameplay เองว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะไปดูในเรื่องของ gameplay เขากันเลยนะครับเราจะไปลงของดันน้ำหอมนะครับ ดันน้ำหอมสีเขียวนะครับ ก็เขา killer นะครับในอาทิตย์นี้ก็จะมี Hollow นะครับให้เราตีนะครับสำหรับดัน น้ำหอมนะครับจะทำให้เขา killer ได้นะครับ ผมอาจตายโชว์ก็ได้นะในคลิปนี้ตอนเจอบอสเนี่ยเวลากดไม้ตายไปเนี่ย <laughs> มีสิทธิ์โดนสวนตายนะถ้าบอสไม่ตายเนี่ย ต้องมาดูว่าจะตายหรือเปล่า <laughs> อาจจะโชว์ฮานะครับ นี่คือตีปกตินะครับโอ้เท่อยู่ มีหมุนด้วยนะครับมาดู skill นะครับ skill 1นะครับ อ๋อระยะกว้างอยู่นะครับเมื่อกี้ผมหมุนตั้งแต่ตรงนี้ครับมันมาถึงตรงนี้แต่ monster ที่อยู่ตรงนี้ครับตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยตายด้วยนะครับถือว่าใช้ได้เลย มาดูใหม่นะครับท่าน ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับท่า2กว้างอยู่นะครับ ท่า3นะครับ อ๋อท่า3ทั้งจอนะครับใช้ได้เลยสำหรับ skill เขานะครับไม่ต้องมี ability เพิ่มความกว้างก็ กว้างอยู่แล้วครับ skill เขาใช้ได้นะครับ โอ้โห ดีนะเมื่อกี้อยู่ในท่า skill นะครับไม่นั้นตายแน่นะติดแข็ง เลือดน้อยๆนะครับติดแข็งครั้งหนึ่งเท่ากับตายเลยนะครับถ้าเกิดอีกฝ่ายซ้ำนะครับ โอ้โหไม่โดนนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่โดนนะครับก็ ถามว่ากว้างไหมก็ผมว่าระยะก็ใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับกว้างมากนะครับ ก็ลูกเล่นเขานะครับ gameplay เขาเนี่ยผมถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับเล่นได้นะครับ สำหรับกิมจอนะครับ เล่นได้เลย โอ้โหเสีย skill 3ไปแบบฟรีๆนะครับ นี่ ไอ้นี้ผมมีในเรื่องของที่สวมใส่เขาด้วยนะครับที่บวกของแรงๆเนี่ยมันเลยทำให้ skill เขาแรงค่อนข้างแรงนะครับ สำหรับคนที่ใช้เป็นอย่างอื่นเนี่ยอาจจะเบาจากผมไปหน่อยนะครับแต่ถ้าใครมีพวกน้ำหอมหรือคัมภีร์มาช่วยเนี่ย จะแรงมากเลยนะครับถ้าเกิดมีน้ำหอมกับคัมภีร์นะครับ โอ้โห <laughs> เกือบไปแล้ว นี่ ไอ้นี้ขนาดใส่ของเยอะนะครับมันยัง ไม่ทีเดียวตายนะครับ ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของถ้าไม่ตายกันเลยว่าจะแรงขนาดไหนนะครับ
見せ物じゃねえぞ。てめえも潰されてえのか。
ผมว่าผมโดนสวนตายวะ โอ้เกือบนะครับ ก็ ใช้ได้ครับไม้ตายเขา ก็ยังถือว่ารุนแรงอยู่นะครับรุนแรงอยู่นะครับ ผมนึกว่าจะแบบ โดนสวนตายแล้วนะครับเมื่อกี้เลือดอีกฝ่ายเนี่ย อีกนิดเดียวนะครับเมื่อกี้มันจะอยู่ในระดับที่เขาจะสวนไม้ตายกลับมานะครับผมเลยต้องรีบกดรัวนะครับ ก็ ออกแบบ skill มาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายก็ ดูแปลกๆไปหน่อยนะไม่ตายรูปแบบ skill เขาก็โดดลงมาแล้วก็พูดอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนจะแบบพูดคนดีไปหน่อยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ รูป gameplay กิมจอนะครับ ถามว่าเก่งไหมผมมองว่าอยู่ระดับ กลางๆนะครับ ไม่ถึงกับเก่งมากนะครับ ไม่ถึงกับ ก็เกือบเก่งแล้วล่ะครับ เกือบเก่งแล้วนะครับ แต่ ability ของเขายังค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะครับ เลยทำให้ไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็แค่เกือบเก่งนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้อะเอาถามว่าเล่นได้ไหมก็ใช้ได้ แต่ ส่วนใหญ่คนจะเอาไปลิงก์มากกว่านะ เพราะว่าเขาลด cooldown 14%นะครับ เอาไปใส่ให้ลูเคียอิจิโกะ5ปีอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิมจอจักเกิลแจ็คนะครับ ก็เป็นร่างที่เท่อีกร่างหนึ่งนะครับ ถึงจะดูขี้คุกไปหน่อยนะครับ ก็ดูเท่อยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ดูจนจบแล้วนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ กดฟรีนะไม่คิดตังค์นะครับ ใครที่กดให้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ